มีคนนั่นทักไปหาเจมบอลบอกว่าอยากเห็นมันพี่พงษ์กับมันกับมิน้องต่ายร้องเพลงคู่กันบนเวทีวันนี้เจมบอลก็เลยว่าเขาร้องคู่กันเลยเนี่ยบุญพลาสัญญาหักกันเดียวไปเบิ้งไปหยังไปกดเยี่ย อันนี้เรียกว่ามวนว่าเจมบอลนั่งบอกว่าผู้มันน้องก็ร้องมวนอยู่ดอกแต่ว่าผู้ใต้ร้องมุมวนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวอันถ้าเพิ่น check sound ห้องสิได้ปิดอันนี้ไว้เด้เพราะว่าเพิ่น
ทำไม
เอ้าพี่บอกในกลุ่มไง
ทำไม
อายแล้วบอกใน
บอกว่า
เออ อายแล้วบอกว่า มันเป็น เรามีกลุ่มปิดไงอย่าทั้งกีตาร์อยู่
อ๋อ
นั่น
วันที่ห้าไลฟ์สดพี่น้องซื้อบัตรกลุ่มปิดแน่เด้อพี่น้องครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับวันที่ห้านะครับ พิธีกรรอ ขอบคุณครับแชร์แล้วจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับพี่น้องครับผู้ใดกดแชร์ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับให้พี่น้องเขาเป็นเศรษฐีรวยแบบบ่มีเหตุผลให้พี่น้องเขาถือเลขเบิดสูงวดสูงวดสูงวดเด้อพี่น้องครับให้เบิดหนี้เบิดสินภายในปีนี้ วันที่ห้าอยู่บ้าน ดุนศาสตร์บ่ พี่น้องครับพี่น้องซื้อบัตรกลุ่มปิดซอยกันในเด้อซอยกันซอยหัวหน้าซอยอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับวันที่ห้านะครับ
อายจะ
สวยแล้ว
สองพัน
อยู่มาสองพันนี่อย่างแต่งไงเนี่ย เอาแบบเอาแบบธรรมชาติธรรมชาติบางๆได้ไหม
ได้ แต่หนูบอกไอแล้วว่า
พิธีกรค่ะ
ไม่ต้องไปแต่ง
สวัสดีครับ
เจ้าของแมงซอนค่ะ
สวัสดี
อ๋อแมงกีซ่อนนี่น้องเปิดกินแล้วนี่
อ๋อ
แมงซอน
เนี่ยหนูชิมแล้ว
ฝากมาให้
สวัสดีครับผม
ขอบคุณครับแขน
ผูกแขนไว้ก่อน
ขอบคุณครับ
ผูกแขนล่วงหน้า
หลาน
แม่แกเอา แมงกีซอนมา
นั่งนู่นก็ได้นั่งข้างบนก็ได้
ผูกแขน ไม่เป็นไรค่ะ
นั่งข้างบนก็ได้ค่ะ
มันเป็นไร
จ๊ะเอ๋
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ครับแขน
ผูกแขนไว้ก่อน
แขนไว้ก่อน
ผูกแขนไว้ก่อน
นี้บาท ไอคิว คิวยังไม่ปิดเทอมเลยค่ะ
ก็ยังมาเด้อฟันเด้อฟันบัดคงเนาะให้ ดูแลน้องตายช่วยกัน หาเงินหา
ครับ
ให้เก็บไปได้เยอะๆเนาะ มาเด้อควานพงกับตายให้อยู่คู่กับเราพงไปนานๆนะคะรักกันอย่างนี้นะคะ
ขอบคุณครับ
เอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับอันนี้
ขอซะ
อันนี้อีคิว
ขอซะ น้องอีคิว
ดื้อหลาย มึนหลาย ไปไปแล้วค่ะไม่กวนแล้วค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่กวนแล้วค่ะ
บ๊ายบาย ขอซะเขาพูดอะไรกันเลยสองคนน่ะ
อยู่ด้วยไหม
เอาเอาตัวแดงนู่นนะ
อยู่กับพี่ต่ายไหม
คิว